การทดลองที่เกิดขึ้นบนอวกาศนั้นมีมากมายนับร้อยหรือนับพันอย่าง แต่ทุกอย่างล้วนมีจุดประสงค์และมีเหตุผลในการทดลองโดยทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของมนุษยชาติ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเป็นแรงผลักดันหรือความรู้ใหม่ๆ หรือเหตุผลอีกหนึ่งร้อยแปดอย่างนอกจากนี้ ในวันนี้ดาวลูกเป็ดเลยรวบรวมการทดลองในอวกาศที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปชมการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และคอมเมนต์พูดคุยกับดาวลูกเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท เพื่อสนับสนุนทีมงานดาวลูกเป็ด หรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ เพื่อส่ง Super Thanks ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ ดาวลูกเป็ดขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่านหนึ่ง การทดลองผลของรังสีอวกาศต่อสิ่งมีชีวิต ขั้นตอนและรายละเอียดของการทดลองในครั้งนี้ คือการนำตัวอย่างอสุจิของหนู ส่งไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส หรือ International Space Station และส่งกลับมายังโลกในช่วงเวลาต่างๆ อาทิเช่น หลังจากอยู่บนอวกาศ เก้า เดือน สอง ปี และเกือบ หก ปี เพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และความสามารถในการเจริญเติบโต และเพื่อตรวจสอบว่า รังสีในอวกาศมีผลต่อสารพันธุกรรมหรือความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิตและสารพันธุกรรมหรือไม่ และแน่นอนว่า ผลของการทดลองแสดงว่า อสุจิของหนูไม่เกิดการกลายพันธุ์จากรังสี และยังสามารถกำเนิดลูกหนูที่แข็งแรงเทียบเท่ากับกลุ่มควบคุมบนโลกได้ การทดลองนี้เป็นอีกหนึ่งการทดลองเพื่อทดสอบว่าเราจะสามารถขยายเผ่าพันธุ์นอกอวกาศได้หรือไม่ สอง การทดลอง PONDS ระบบเพาะปลูกในอวกาศ ขั้นตอนและรายละเอียดของการทดลอง PONDS คือระบบให้น้ำและสารอาหารพืชโดยไม่ใช้ไฟฟ้า การทดลอง PONDS ย่อมาจาก Passive Orbital Nutrient Delivery System เป็นระบบ Passive สำหรับการเพาะปลูกในอวกาศที่ใช้การไหลของน้ำแบบธรรมชาติ เป็นอ่างเก็บน้ำอิสระ เพื่อส่งสารอาหารให้กับพืชอัตโนมัติ ช่วยให้นักบินอวกาศไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำ และเป็นส่วนสำคัญในการวิจัยเพื่อปลูกพืชเพื่อเป็นอาหารบนภารกิจระยะยาวในอวกาศ เช่น การเดินทางไปดวงจันทร์และดาวอังคารอีกด้วยครับ สาม การทดลอง ซี เอ แอล หรือ Cold Atom Laboratory ผลึกบอสไอน์สไตน์ในอวกาศ ห้องปฏิบัติการ Cold Atom Laboratory คือเครื่องมือวิจัยบนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ที่ใช้เลเซอร์ทำให้อะตอมเย็นจัดจนถึงอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดศูนย์สัมบูรณ์ ในสภาพแวดล้อมที่ไร้แรงโน้มถ่วง เพื่อศึกษาสารควอนตัมเช่น Condensed Bose-Einstein หรือ BEC โดยใช้อุปกรณ์ที่สร้างสภาวะที่ไม่สามารถหาได้ในห้องปฏิบัติการบนโลก และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ทำความเข้าใจปรากฏการณ์ควอนตัม และทดสอบเทคโนโลยีสำหรับการวัดความเร่งและแรงโน้มถ่วงที่แม่นยำขึ้น โดยวัตถุประสงค์หลักของการทดลองในครั้งนี้คือ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เย็นจัดที่สุดที่ไม่สามารถสร้างได้บนโลกของเรา ซึ่ง ซี เอ แอล สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดศูนย์สัมบูรณ์ถึง หนึ่งพัน ล้านเท่า ทำให้เกิดสภาวะที่หนาวเย็นกว่าบนอวกาศขึ้นมาได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือประสบความสำเร็จในการสร้าง บี อี ซี ที่อุณหภูมิต่ำมากๆ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ศึกษากลศาสตร์ควอนตัมในสภาวะใหม่ที่แตกต่างไปจากบนโลกของเราอีกด้วยครับ สี่ การเจริญเติบโตของรากพืชใต้ไมโครกราฟิตี้และแสงหลายสี ในสภาวะที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง พืชจะใช้ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ เช่น แสง เพื่อกำหนดทิศทางและควบคุมการเจริญเติบโต ไดโอดเปล่งแสง แอล อี ดี เหนือพืช จะสร้างสเปกตรัมแสงที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช เนื่องจากพืชสะท้อนแสงสีเขียวจำนวนมากและใช้ความยาวคลื่นสีแดงและสีน้ำเงินมากกว่า ซึ่งพืชเหล่านี้จะเจริญเติบโตภายใต้แรงโน้มถ่วงที่จำลอง และแสง แอล อี ดี หลากหลายความยาวคลื่น โดยมีจุดประสงค์เพื่อหากลไก phototropism ของพืชภายใต้สภาพไร้น้ำหนัก มุมมองของแสงกับการงอกของรากพืช เพื่อช่วยให้เราปลูกพืชกินเองได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่โลกของเรา ผลที่ได้คือ ช่วยเข้าใจพื้นฐานสำหรับระบบสนับสนุนชีวิต หรือ Life Support System ในภารกิจอวกาศ เช่น การผลิตออกซิเจน และอาหารในการดำรงชีวิตในอวกาศขึ้นมาในอนาคต และการทดลองที่ ห้า Lunar Hatch การฟักลูกปลาในอวกาศ และระบบโคจรแบบ Closed Loop Lunar Hatch คือโครงการขององค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการเลี้ยงปลาในอวกาศ หรือในสภาพแวดล้อมนอกโลก เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับนักบินอวกาศในอนาคต โดยมุ่งเน้นการหาปลาที่ทนทาน เหมาะสมกับการเลี้ยงในอวกาศ เช่นปลากระพงขาว โดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการ Lunar Hatch คือหาแหล่งอาหารเพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลนแหล่งอาหารสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่จะไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ในอนาคต ผลการทดลองในขั้นต้นในห้องทดลองบนโลกได้ผลดีมากๆ ไข่ทนต่อการสั่นสะเทือนและรังสีที่ได้ ขั้นตอนต่อไปคือ mission จริงในอวกาศ ว่าจะสามารถทำได้และประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน วัตถุประสงค์หลักของการทดลองเหล่านี้ที่ดาวลูกเป็ดได้รวบรวมตัวอย่างมาฝากคุณผู้ฟังนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เข้าใจผลของสภาพแวดล้อมในอวกาศ เช่น ไมโครกราฟิตี้ และรังสีต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งในระบบชีววิทยาและการแพทย์ พัฒนาเทคโนโลยีระบบใหม่ๆ เช่น ระบบปลูกพืช การสื่อสาร ระบบสนับสนุนชีวิต ศึกษาพื้นฐานทางฟิสิกส์และควอนตัม ในสภาพแวดล้อมที่ต่างจากบนโลกของเรา และไม่สามารถทำได้บนพื้นดิน เตรียมพร้อมสำหรับการสำรวจระยะไกล และการตั้งถิ่นฐานเช่น บนดวงจันทร์หรือดาวอังคาร ทั้งด้านอาหาร การแพทย์ และเทคโนโลยี ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับมีหลากหลายทางด้วยกันครับ เช่นทางการแพทย์ ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะเจริญพันธุ์ ระบบการแพทย์ทางไกล การเพาะเนื้อเยื่อ ด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร พืชและระบบอาหารในสภาพไร้น้ำหนัก การทำฟาร์มแบบหมุนเวียน ความรู้ด้านฟิสิกส์เช่น BEC และโครงสร้างควอนตัมที่ละเอียดขึ้นมากๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การสื่อสารเลเซอร์ ระบบ Life Support และบำบัดน้ำ โดยสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก ในการพัฒนาศึกษาเพิ่มเติมความรู้ และเราเชื่อว่ามันจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ เราจะไปต่อได้อีกไกลมากๆ เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อย่างแน่นอน